ว่ากินข้าววันละสองจานนะ
แล้วทำไมไม่อ้วนนะแม่พยาธิเยอะหรือเปล่าแม่
อย่างนั้นแหละ
อ่ะมุมนี้คือมุมรับแขกสวยมาก ใครเป็นคนชอบสีม่วงระหว่างมดกับแม่
ให้ผมทายได้ไหม ประมาณแบบคือวัยอะด้วยเรื่องของวัย
แก ว่าแล้วว่าแล้วพูดถึงวัย
ไม่ใช่
ว่าแล้ว
ไม่ใช่ครับแม่เอาคือจริงๆ
อย่าอย่าสงสัยถ้าวันนี้พี่
ส่วนใหญ่อ่ะอ่ะจริงๆส่วนใหญ่
พี่ตั๊กกลับไปจะหิว
ทำไมเพราะไม่ได้ไม่ไม่ได้กินอะไรเลย
แต่เพราะไม่ได้กินอะไรเลย ไม่
อยากโชว์มากเลย
ไม่ต้องโชว์ไม่เอาจะโชว์ของที่บ้าน
โชว์อะไรอ่ะ
สมมุติว่า
มาบ้านหนูเราจะโชว์ของพี่อยู่เฉย
สมมุติว่าขอแชร์อินเทอร์เน็ตหน่อยฮะ
ไม่ได้
แชร์อินเทอร์เน็ตหน่อยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู
ไม่ได้ เก็บตังค์นาทีละสามร้อย
คือถ้าเกิดว่าเราซื้อหนังมาอย่างเงี้ยข้อเสียคือว่า
ไม่มีภาพไทย
มันสามารถไม่มีภาคไทยแต่ว่าคือมันดูได้แค่ครั้งเดียวจบเลย
พี่พี่ซื้อผิดแล้วหนูซื้อมาเป็นปียังอยู่ดูอยู่ได้เลย
เอาจริงเหรอ
ใช่
หนูจะมาหักหน้าพี่กลางรายการเลยไหม
จริงๆนะของพี่ยอดก็ดูได้
อืมดูได้ไม่ได้ดูครั้งเดียวนะ
คือผมเบื่อมาดูไงเฮ้ยจอมันเล็กๆเซ็งว่ะผมแชร์ออกทางทีวี
โอ้
นี่
พี่พี่พี่ช่วยปรับ เอช ดี ในมือถือด้วย
อะไรฮะ
พี่ช่วยปรับเป็น เอช ดี มือ
อันนี้
เออ
ถือได้ไหม
อันนี้เหมือนเป็น
เดี๋ยวนะ
เป็นเหมือนเป็นมิวสิกวิดีโอโมเสส
เออ
พี่พี่
ตลอดเวลา
เออ
ความที่ความรู้สึกว่าในยุคนี้เขาปรับ เอช ดี ได้ด้วยนะ
เออ
ใครที่อยากติดตามพวกเรานะครับผมโกตั๊กนะครับผมสามารถติดตามได้ต้องปุ่มกดอะไรกดปุ่มอะไร
ครับผม ปุ่มกด subscribe
อะไรนะ
subscribe subscribe
ด้านล่างนี่เลยนะครับผมก็จะมีเบื้องหลังมีอะไรฮาๆหลุดๆนะครับอยากดูคนบ้าก็ติดตามได้เลยนะครับอย่าลืมกดปุ่ม
โอเค ใช่ครับผมใช่ฮะ อืม อ่า subscribe
ด้านล่างนี้นะครับกดนะครับ